สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิสิษฐ์พยากรณ์ สำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ท่านที่มีลัคนาเกิดใน ราศีกุมนะครับ เป็นการพยากรณ์ดาวจรประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวประจำตัวท่านคือดาว พระราหูนะครับตอนนี้โคจรไปโยกหน้าท่านเลยนะครับได้ตำแหน่งเทวีโชคด้วย ก็เรียกว่าจริงๆสถิตมาอยู่ อยู่ตรงนี้นานแล้วนะครับ ทำให้ท่านเนี่ยมีความกล้าในการตัดสินใจงานการอะไรมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือการลงทุนการค้าหาสิ่งใดๆเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ สำหรับคนที่ทำงานประจำในเดือนนี้งานการของท่านภายในองค์กรหรือในเนื้องานท่านเนี่ย อาจจะมีปัญหาอุปสรรคที่ต้องแก้ไข และดาว เสาร์ที่โคจรมาทับเนี่ยเดินพักด้วยนะครับเดินถอยหลังนะครับในช่วงของ กลางๆเดือนไปแล้วเนี่ยงานบางอย่างที่นำเสนอไปหรือโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยอาจจะถูกกลับมาทบทวนหรือมีการ สั่งชะลออะไรบางช่วงนะครับส่วนคนที่ทำมาค้าขายเนี่ยหรือทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ท่านอาจจะมีการร่วมหุ้นลงทุนกับพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือมีคนมาแนะนำนะครับหรืออาจจะเอาธุรกิจเก่าเนี่ยมาทำใหม่นะครับ แต่อาจจะเป็นการทำธุรกิจขยาย ลายออกมาใหม่โดยที่ไม่ได้เขาเรียกว่าทำฟอร์มใหญ่มากนักนะครับและอาจจะเป็นการช่วยในการทดลองทำเพราะว่ามันจะมีคราบของการแก้ไขปัญหาใน เนื้องานอันนี้อยู่นะครับแต่ก็ถือว่าท่านเนี่ยอาจจะมีความคล้อยตามหรือว่า กล้าตัดสินใจมองมองผลบวกนะฮะมองผลบวกมากกว่าผลลบนะครับในช่วงนี้ ก็มีความตึงเครียดเล็กน้อยนะครับก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้ใครมากนักนะครับ มาดูทางด้านการเงินนะครับการเงินดาวการเงินของท่านคือดาวพระพฤหัสนะครับโคจรไป ยังราศีเมษได้ตำแหน่งราชาโชคเรียกว่าการเงินของท่านที่เคยแบบประเภทได้มาฟู่ฟ้าตูมตามเนี่ยมันก็มีความชะลอตัวลงแต่มันก็ยังได้แต่ไม่ยากนักนะครับแต่ในปริมาณที่เข้ามาเนี่ย อาจจะเท่าเดิมหรือ มันมีดาวคู่หุ้นเข้าไปด้วยบางทีโปรเจกต์ได้มาเนี่ยอาจจะต้องมีการแบ่งสรรปันส่วนให้กับทีมงานให้กับ หุ้นส่วนนะครับไปใน ตามความเหมาะสมนะครับ เรียกว่าการเงินยังอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้อยู่นะครับคนที่มีหนี้สินเนี่ยก็สามารถที่จะ หมุนหามีความคล่องตัวเข้ามาแก้ไขปัญหาได้ ทางด้านความรักนะครับ ทางด้านความรักก็ถือว่าในเดือนนี้ คู่ครอง คนรักของท่านเนี่ย ให้การ สนับสนุนดูแลหรือคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นนะฮะ เรียกว่าไปในทิศทางเดียวกันนะครับ รวมกระทั่งถึงให้การช่วยเหลือดูแลไม่ว่าจะเป็นการแนะนำทางด้าน สิ่งใหม่ๆแนวทางชีวิตใหม่ๆหรืออาจจะมีการไปท่องเที่ยวด้วยกันหรือ งานโปรเจกต์ชิ้นใหม่เนี่ยคู่ครองของท่านช่วยได้ดีเลยนะครับในเดือนนี้แต่สำหรับคนที่ ยังไม่มีคู่เนี่ยอาจจะมีการที่จะไปพบปะ คนที่อ่อนวัยกว่านะครับอ่อนวัยกว่าแล้วดูดูบุคลิกดูสง่างามนะครับเข้ามาหรือมีการมีการเจรจากันอย่างดีรวมไป ถึงการสื่อสารด้วยนะครับเพราะมันสัมพันธ์ไปถึงการพบปะพูดคุยสื่อสารแบบ ยังไม่เห็นตัวตนด้วยนะครับเดี๋ยวนี้อาจจะมีการพูดคุยทางโซเชียลเน็ตเวิร์กมากขึ้นนะครับทางเดี๋ยวนี้มันมีสื่อมากมายนะครับก็มีการ สัมพันธ์ในทางที่ดีราบรื่นไปในทิศทางเดียวกันไม่ค่อยขัดแย้งกันเท่าไหร่นะครับในเดือนนี้เอามีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ ดูแล้วอาจจะต้องระมัดระวังนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมก็คือ ความสัมพันธ์กับญาติพี่น้องในเดือนนี้อาจจะมีการ เขาเรียกว่า แง่งอนทางภาวะอารมณ์หรือว่าทางการแสดงออกกับ ญาติพี่น้อง ตัวเราเองนะฮะหมายถึงญาติพี่น้องตัวเราเองในครัวเรือนนี่นะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับก็มันเป็น ดาวอังคารมันเข้าไปทำมุมด้วยมันจะแปลว่าอาจจะควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยอยู่นะครับ เอาละครับ ใครสนใจที่จะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอด เบอร์นะฮะแล้วก็ทักมาทางไลน์ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ตามรับชมกันอย่างต่อเนื่องแล้วกลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับ